ไม่ได้ออกงานมาสักพักใหญ่คะ่ะนี้ก็พาดีแลนด์มาตอนนี้ก็สบายใจหน่อยเพราะว่าเริ่มโตแล้วเริ่มแบบคุยรู้เรื่องแล้วก็ทํางานได้เวลาเราจะ <c oughs> เลือกผลิตภัณฑ์อย่างพิซเซอร์น,อรน,อรนี่เราคุยกับลูกเป็นยังไงบ้างหรือว่าให้บอกสีของลูกเองจริงๆแล้วอย่าง,อย,างอย่างตัวเมจิอีซีคิวส์เนี่ยเราเรา,เราทานอยู่แล้วแล้วก็คือลูกเขาคุ้นเคยกับผลิตภัณฑ์นะคะอันนี้ก็เลยไม่ยากเพราะว่า เขาเขารู้ว่าต้องทำยังไงแล้วก็กินมาตั้งแต่เด็กเพราะว่าเราเวลาเราไปญี่ปุ่นเราจะหิ้วกับมาตลอดก่อนที่เขาจะมีขายในเมืองไทย้ยคะก็เลยค่อนข้างโอเคเลยตอนนี้ทั้งดิแลนทั้งเดดมี่ก็ใช้ทั้งทั้งสองทั้งสองคนเลยค่ะแสดงว่เา,าเราก็คือเขาทดลองไปพร้องกับเราเลยใช่ก็คือเวลาเวลาเลือกกันจริงๆก็มันก็ต้องดูว่ามันเหมาะกับเราไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ก็คือโชคดีที่อันนี้มันเป็นนมที่ลูกทานอยู่แล้วค่ะค่ะ สก็มีกระซิบบอกมันี้มันร้อนเกินไปกินได้ไหมอะไรก็เลยต้องชงให้ให้ใหม่แก้วนึงเมื่อกี้ไม่เป็นน้ำร้อนร้อนจีเลยค่ะก็สำหรับเม่จิอีซี่คือมันง่ายตรงที่ว่าคือปกตินมผงเนี่ยเราจะต้องตวงมันจะเป็นผงมามันก็จะโกเลอะเทอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาเราจะไปข้างนอกเราก็ต้องตวงคือแค่นี้จะขี้วแบบกระป๋องใหญ่ๆไปอะไรย่างเงี้ยเราก็ต้องตวงใส่ที่ตวงนมเล็กๆไปก่อนแต่อันเนี้ยคือเราพกว่าเป็นซองๆได้หลายๆซองมันก็ สะดวกใช้พื้นที่ไม่เยอะแล้วก็ไม่เลอะเทอะค่ะว่าตอนนี้ก็คือซื้อได้ง่ายใมีทางไม่ต้องไปหอบใช่ปกติคือหอบแบบคือเราต้องเผื่อพื้นที่ในกระเป๋าซูอเอรคสเพื่อจะเอานมกลับมาที่เมืองไทยอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้ก็คือหาซื้อได้แล้วที่ซูเปอร์มาร์เก็ตร้านค้าทั่วไปคือมีหมดเลยค่ะเร็วมากเร็วมากรู้สึกท้องนี้รู้สึกเร็วมากจริงๆนี้ก็เจ็ดเดือนแล้วเจ็ดเดือนเต็มกําลังจะเข้าเดือนที่แปดค่ะเป็นรอบที่มาแพ้ทุกเดือนที่สี่หรือห ไม่ค่ะแพ้ตั้งแต่แรกถึงเดือนที่4ี่ปกติเนี่ยคือ3เดือนนี่ก็แม็กซ์แล้วแต่ตอนนี้คือท้องเนี่ยคือสเดือนแล้วก็เพิ่งหายไปได้ก็ตอน4เดือนเนี่ยแล้วค่ะแล้วก็ค่อยทานนู่นนี่นั่นได้ช่วงแรกน้าหนักลดค่ะก็น้หนักนะคะก็ปกติเวลาช่วง3เดือนแรกก็น้ําหนักขึ้นนะแต่ว่าท้องนี่คือน้ําหนักลดค่ะจริงจริงแพ้แต่าต่ของอยู่ ก็คงอายุมากขึ้นด้วยล่ะค่ะก็เลยอาจจะแพ้มากกว่าท้องหนึ่งกับท้องสองค่ะก็มีความพร้อมกับการที่ต้องเป็นแม่ลูกองอยยังไงบ้างก็ยังบางทีก็ยังไม่เชื่อตัวเองเลยว่าจะกลับไปนับหนึ่งไหมก็จริงๆก็เตรียมความพร้อมอะไรไงบ้างจริงๆก็เหมือนมันคุ้นเคยแล้วค่ะเพราะว่าก็มีลูกสองคนแล้วเราก็รู้แล้วว่าต้องใช้อุปกรณ์อะไรต้องดูแลตัวเองยังไงอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบค่อนข้างสบายๆค่ะมาขอย้อนกลับไปก่อน ีี่แมอะาจริง, <_ d> <_ d> งๆเราไม่ได้ใจอ่อนค่ะหลวมตัวไปหน่อย<_ d> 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 ก็ก็จริงๆแล้วคนนี้แบบไม่ไม่ได้แพลนไวอะแบบเขามา <_ d> เขามาเองอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็เหมือนแบบมันเข <_ d> <_ d> าต้องมาเพราะว่าทุกอย่างมันแบบเป๊ะๆหมดเลยคือห่างคือ3ปีทุกๆคนเป๊ะ อะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็แล้วมาตลกตรงที่ว่าเราเพิ่งถ่ายรูปไอ้ที่แบบฮาโลวีนไปว่ามีไข่ฟองสุดท้ายก็ไม่คิดว่าอีกปีหนึ่งเป๊ะเนี่ยจะคลอดมาเป็นตัวจริงๆกันเลยฮาโลวีนว่ดเดือนตุลาพอดีก็คือตอนฮาโลวีนเนาะแล้วถ่ายคือตุลาเราก็แบบถ่ายเล่นๆแล้วแบบมีไข่เหลืออีกฟองนึงอะไรอย่างเงี้ยเราเสร็จก็ไม่คิดว่าอีกปีหนึ่งเป๊ะจะออกมาจากไข่ค่ะ สกิลสำเร็จเหรอคะก็หลังจากนี้ก็คงจะเราจะต้องสำเร็จบ้างค่ะที่ถ่ายที่เก็บคือธรรมชาติไม่กี่ร้ไม่ค่ะที่ถ่ายที่ที่ถ่ายเนี่ยคือไม่ใช่ไข่เดียนะคือไข่ไข่มังกรอ่ะที่ถ่ายเล่นๆน่ะถ่ายโฟโต้ชูตตอนฮาโลวีนค่ะแล้วก็ใช่ก็ถ่ายเล่นๆกันอย่างนี้แต่ว่าเราอันนี้คือมาธรรมชาติค่ะปิดแล้วไม่้ามเดือนปิดค่ะจริงปิดตั้งแต่เดืนมีแล้วค่ะ ชัวร์ค่ะชัวร์พี่แมทที่ว่ายังไงบ้างคะสำรเร็จแล้วพี่แมทเขาบอกพร้อมมีคนที่สี่เดีวบอกพี่แมทค่ะไม่ไหวแล้วคือ <St ül ets> <c oughs> พี่แมทเขาแฮปปี้อะค่ะก็เขาชอบทํากิจกรรมกับลูกๆอย่างกันดีแลนเขาก็กํกาลังแบบเป็นวัยที่ไปทำกิจกรรมพ่อลูกด้วยกันได้เขาก็สนุกไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยชอบค <c oughs> ่ะจริงๆคือถ้าปิดก็คือปิดยังไงตัดเอ็มท์เอ็มไม่ตัดตัดออกไปเลยค่ะตัดไปทั้งหมดก็ก็คงปรึกษากันนะคะก็คงคงจะพาพี่แมทไป ซอร์เจอรี่นิดนึงค่ะกำลังกล่อมอยู่จริงจริงเขามีอ้างว่าการทำใหมผู้ชายจะมีจุดไฮโมที่มีนะก็จริงๆก็ปรึกษาแล้วก็กำลังคุยๆอยู่กับคุณหมอแล้วก็กับเพื่อนๆที่แบบผ่านการทำมาแล้วอะไรเงี้ยทุกคนเขาก็บอกทุกอย่างโอเคมันเจ็บนิดหน่อยแค่วันแรก15นาทีเสร็จแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็กล่อมพี่แมทอยู่แล้วอเราแจ้งพี่แมทแต่ว่าแจ้งให้ทราบว่าอยากให้พี่แมททำใหม่เขามีฟีดแบ็กไหม เขาก็เปลี่ยนเรื่องคุยเรื่องอื่นเขาก็คุยแต่ก็เดี๋ยวจะพยายามกล่อมให้สำเร็จค่ะแต่เราไม่แต่เราไม่เคยอ่อนแน่นอนคนที่สี่โน่จริงจริงบอกเราแบบเราก็ยินโนด้วยหลวมตัวไปไหนคะก็อันนี้รู้เพิ่งไปรู้แล้วค่ะเดี๋ยวจัดเจนเดอร์ไปเบียรกิ้แล้วพี่พี่เขาเป็นยังไงบ้างมีความตื่นเต้นแค่ไหน ตื่นเต้นนะคะก็อย่างเดมี่เขาก็จะเหอนนะเพราะว่าวันก่อนเนี่ยเขาก็จับท้องแล้วก็น้องขีบเขากรีดกรีดกี๊ดใเลยแบบเหมือนไม่เคยอะไรเงี้ยแต่ด huh. ิแลนพอจับเขาก็เคยแล้วไงเพราะว่าก่อนมีเดมี่อ okay. ยู่ในท้องเขาก็รู้ว่าเออจับแล้วมันความรู้สึกเป็นยังไงเลี้ยงน้องเป็นยังไงเดมี่เขาก็เหมือนก็โอเคมามีเบบี้ออกมาแล้วเดี๋ยวเดมี่ช่วยเอานมให้กินนะเดี๋ยวจะช่วยอาบน้ำน้องนะไหนเขาก็แบบเหมือนตื่นเต้นเลยอะค่ะ ที่เดียร์ให้คู่ว่าาวตัวนี้คือแม็กแล้วค่ะแม็กซ์เต็มที่แล้วค่ะจริงๆคู่ที่สามเนี่ยต่างกันคือเขาอยากได้ผู้หที่ไหนจริงๆอะไรก็ได้เพราะว่ามีทั้งชายทั้งหญิงแล้วอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามีอะไรมาก็แฮปปี้หมดแล้วค่ะแต่ว่าเดมี่อยากได้ผู้หญิงดีแลนน่ะอยากได้ผู้ชายก็เลยเดี๋ยวก็ใช่ก็คือเขาก็อยากได้เพราะดีแลนเขามีเดมี่แล้วเขาก็เลยอยากได้น้องชายเดมี่เขาอยากได้น้องสาวเพราะเขาอยากผู้หญิงเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ คุณมองว่าท้องนี้คุณแม่สวยขึ้นจริงเหรอรู้สึกว่าแม่อ้วนขึ้นเ่ะอบวมมากบวมกว่าท้องอื่นมากค่ะก็คือเตรียมตัวท้องเป็นแม่กว่าีคั้งเลยก็ต้องท้องแล้ไม่เหนื่อยอะต้องทานเท่าไหรละมันเหนื่อยคือแบบพอมีคนแรกอยู่มีดีแรกอย่างเงี้ยเราก็สบายไงเพราะคนเดียวแต่พอมาคนที่สามเนี้ยเรามีคนโตอีกสองแล้วก็ต้องมาเลี้ยงคนเล็กอีกหนึ่งแล้วไหนจะ ตัวตัวเราเองก็ต้องมีเวลาให้ตัวเองทำนู่นนี่นั่นบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็เหนื่อยอหลายอีกหลายท<ก>่าอแล้วพี่สาวสนใจพี่แมทแล้วเขามีรางวัลอะไรมรางวัลตอบจหรือว่ารางวัลอะเดียบอกว่าจริงๆแล้วพี่แมทลูกเนี่ย คนหนึ่งเนี่ยเขาต้องมีเพชรนะเม็ดหนึ่งพี่แมทยังไม่ได้ซื้อเนี่ยดีแลนกับเดมมี่เพราะฉะนั้นเนี่ยคนนี้สาวก็สาวเม็ดเลยละกันพี่แมทเขาบอกโอเคโอเค,อเ,คเดี๋ยวพาไปช็อปนะเดี๋ยวก็รอรอ,ออยู่รออยู่นะคะจะได้จริงกระเป๋าไม่รู้เขาอาจจะแบบพูดพแท<ก>้กับพี่อไปก่อนอ่าใช่ใช่พูดไปก่อนแล้ว